สวัสดีครับทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยหมดทุกคน ร้ายกาจยิ่งนัก ร้ายกาจจริงๆทุกคน เครื่องบิน อ่าเฮเฮลิคอปเตอร์ของ กองทัพอากาศไทย แต่ละลำ ดุดันแบบไม่เกรงใจใครนะทุกคน โอ้โห ความโหดของแต่ละลำทุกคนมื้อนี้กับบ่าวพิมพ์จะขอเว้าถึงเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะทุกคน เป็นการรวบรวมคลิปเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศไทยอ่าเข้าใจง่ายแบบนั้นนะทุกคน เพราะว่า <laughs> เมื่อวานนี้ก็ทำคลิปอัน เรื่องการสร้างเส้นทางรถไฟก็ ก็ถือว่า ยอดวิวบ่ขึ้นนะทุกคน ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ก็เอาความชอบส่วนตัวของบ่าวพิมพ์นี่แหละ ก็คือบ่าวพิมพ์ก็ชอบเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่า ทุกอย่างที่เกี่ยวกับทหารไทยอยู่แล้วทุกคนจึงว่าทำคลิปเยอะขนาดนี้อย่าว่าบ่าวพิมพ์เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้นะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าโดยส่วนตัวกับบ่าวพิมพ์ชอบอยู่แล้วนะทุกคนอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปทุกคนขอกำลังใจช่วยกดติดตามให้เด้อทั้งช่องเก่าช่องใหม่อ่าช่องใหม่ก็คือเป็นช่องสำรองนะชื่อช่องว่าคุณพิมพ์เวอร์ชันสองเข้าไปกดติดตามบ่าวพิมพ์เด้อทุกคนอยู่ที่ อ่าลิงก์กองคลิปนี้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันว่าเฮลิคอปเตอร์ที่บ่าวพิมพ์มาให้เบิ่งมื้อนี้จะมีรุ่นใดแด่ผู้ใดฮู้คอมเมนต์บ่าวพิมพ์เด้อทุกคนหลายแฮงแล้วก็แต่ละชื่อก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ มี รายชื่อก็จื่อบ่ได้จำบ่ได้นะทุกคนไป มาลำแรกทุกคน ลำแรกนี่ก็ โคตรโหดนะ โหดมากอืมเขาใส่คำว่าโหดมากแล้วก็ ร้ายกาจยิ่งนัก <laughs> บ่าวพิมพ์ชอบรูปทรงของอ่าเฮลิคอปเตอร์ทหารไทยนะคนแต่ละลำที่ว่ามันมันเท่นะเบิ่งแล้วแบบ มันมันน่ากลัวอ่าเกรงขามน่าเกรงขามใช่ไหมเมืองไทยเขาเรียก ที่ว่า เริ่มลำทำอิฐกะ แบบระดับบิ๊กๆกันเลยทุกคนใหญ่มากนะ อันนี้น่าจะเป็นรหัส สี่ เอช เจ็ด สอง ห้า ประมาณนี้บ่นะทุกคน ถ้าว่าพิมพ์พูดผิดขอโทษขออภัยหลายเพราะว่ามันมีชื่อหลาย หลายรุ่นนะอาจจะจื่อยากนี่ บินให้เบิ่งเลยทุกคน บ่ฮู้ว่าเครื่องบินอ่าของกองทัพอากาศไทยลำนี้นี่ทุกคนก็ใช้ในการ ต่อสู้ไหมหรือว่าเป็นการลำเลียงคน อ่าเหล่าทหารไปบ่ เพราะว่าเป็นขนาดยักษ์กันเลยนะทุกคน ขนเสบียงขนทุกอย่างได้หมดเลยนะ ใหญ่มาก เออ หลักๆก็คือเป็นเฮลิคอปเตอร์นะทุกคนขอบอกก่อนมื้อนี้ขอเอาคลิปรวมคลิปเฮลิคอปเตอร์ของเมืองไทยแต่ว่าหลายคนอาจจะว่าเอ้ยพ่อพิมพ์ อันนี้เป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆได้แม่นแล้วนะทุกคนเป็นเพียงน้ำจิ้มอ่าใช้คำนี้ก็แล้วกันเพราะว่า มันยังมีอีกหลายแฮงแต่ว่าพิมพ์ขอเอามาบางส่วนก่อน เดี๋ยวก็จะทยอยทำนะทุกคนนี่เบิ่งไกลๆกันเลยในขณะที่ว่าบินกองทัพอากาศ ที่ว่ามีการเขียนตัวหนังสือใส่ด้านล่างด้านห้างของ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะทุกคน อื้อหื คือเครื่องบินรบบ่าวพิมก็ทำมาเยอะแล้วนะทุกคน เครื่องบินรบของเมืองไทย เอฟ สิบหก แล้วก็กิเพลน แต่ว่ามื้อนี้ขอเน้นเอาเฉพาะเฮลิคอปเตอร์ที่บ่าวพิมบ่เคยเห็นแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็น ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นคือกัน <laughs> นี่ทุกคนจอดให้เบิ่งกันเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งทุกคนใหญ่แฮง โอ้โห สีออกแบบน้ำเงินอ่อนๆนะ สีบรอนซ์ใช่ไหมเขาเรียก ใหญ่มากทุกคนมา ลงจอดให้ดูเลยว่า จะเป็นยังไง แต่ละลำมหึมาทั้งนั้นเลย แล้วก็ บ่าวพิมพ์เสริมเข้ามาอีกตึมประมาณคลิปสองคลิปนี่แหละ ก็คือเป็นเครื่องบินโจมตีนะทุกคน เครื่องบินโจมตีทางอากาศของกองทัพไทย กองทัพอากาศไทยนี่ทุกคน มาเบิ่งแบ็คฮอคกันทุกคน แบ็คฮอคอ่ะโอ้โหโคตรเท่ แบ็คฮอคออกสีแบบดำดานนะ เครื่องบินเครื่องบินอ่าแบ็คฮอคที่ทุกคนได้เห็นนี่ก็ บ่าวพิมพ์สอบนี่ทุกคน การบินของแต่ละแต่ละลำนี่แบบบินใกล้ๆกัน กับการลงจอดทุกคนกับการขึ้นบินนี่แบบโคตรเก่งเลยนะนักบินก็บินเห็นบ่ ไปเลยทุกคน แบบใบพัดการหมุนของใบพัดนี่หมุนโคตรไวนะทุกคน ไปแล้ว ถือว่าแบ็คฮอคนี่ก็เขาใช้ในการจู่โจมอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนนี่การฝึกซ้อมของพี่ทหารก็เข้าโรยตัวจากเครื่องบิน แบ็คฮอคสีดำ มีหลายลำนะทุกคนแบ็คฮอคของเมืองไทยแต่ว่าบ่าวพิมพ์ขอรวบรวมเอามาเพียงแค่บางส่วนคือเก่านั่นแหละ เพราะว่ามันก็ มีส่วนคล้ายๆกันแดกก็อาจจะแยกบ่ออก <laughs> ก็เลยว่าขอเอามาบางลำนี้ทุกคนเบิ่งใกล้ๆโอ้โห เท่แบบดุดันนะทุกคน สีดำด้าน การบินก็สามารถยกโตขึ้นกับที่ได้เลยนะบ่ท่าวิ่ง อ่าใส่ล้อสามล้อ มาแล้วทุกคน บินตามล่างกันมาเลยโอ้โหแบบบินแบบไกลๆนะทุกคน ดูแล้วก็เสียวๆขึ้นไปแล้วภารกิจครั้งนี้ สามลำกันเลยทุกคน นี่ แวบ ไปแล้วพี่น้อง มาเบิ่งอีกตึมนี่ตึมมุมหนึ่งคนบินเจิดขึ้นไปเลยนะทุกคน บินเฮิ่นขึ้นไปแบบ เคยยังไงอะบินคล้ายๆกับเครื่องบินรบเลยนะทุกคน บินขึ้นไปตรงๆไปเลยถือว่าทำได้หลายวิธีมานี่เครื่องบินโจมตีทุกคน อาวุธครบเลยนะ แต่ว่าตัวนี้นี่ออกทรงแบบเป็นเหลี่ยมนะทุกคนเป็นเป็นเหลี่ยมแล้วก็ บ่มีความ บ่ใหญ่เท่าไหร่นะทุกคนแบบสังเกตจากพี่ทหารเขายืน อันนี้เป็นเครื่องบินโจมตีทางอากาศถือว่าอาวุธครบทั้งสองข้างเลยทุกคนเห็นบ่ โหดมากลำนี้เล็กเล็ก แต่เล็กแต่ไม่เล็ก <laughs> มีครบทุกอย่าง พร้อมบินแล้วทุกคน โอ้โห อาวุธทั้งสองข้างแล้วก็ด้านหน้านะทุกคน โหดมาก ก็เป็นลำน้อยนะทุกคน ลำเล็กลำน้อย แต่ว่าบ่ได้น้อยหน้าใครกันเลย โอ้โห ไปกันแล้วทุกคน บินโซ่ถือว่าง่ายจากจุดนี้ไปจุดนั้นนะ เขาบินแบบโค้งแป๊บเดียวนะ การบินก็เก่งมาก นี่ อันนี้บ่ฮู้ว่าแม่นแบล็คฮอคคือกันหรือบ่ทุกคน นะ มันทรงคล้ายๆกับแบล็คฮอคอ่ะ เมื่อคลิปเมื่อเมื่อกี้นี่นะ เขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์อะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นแบล็คฮอคนะทุกคน ทรงคล้ายๆกันแต่ว่าสีนี่จะออกเป็นแบบ บ่ค่อยดำ อืม นี่แหละอย่าลืมทุกคน คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพิมพ์กันได้ แต่ละชื่อ ว่าชื่ออะไรบ้าง บางทีอาจจะมีพี่ทหารเข้ามาชมก็ คอมเมนต์ว่าพิมพ์กันได้ทุกคน นี่ ลำนี้ทุกคนว่าพิมพ์ว่าโอ้โห แบบน่าฮักแฮงทุกคน แบบการ รูปทรงของอ่ะเครื่องบินนี่นะ เป็นแบบกลมๆ เหมือนกับอ่าตัวปลา ปลาทะเลนะทุกคน <laughs> น่ารักแต่ว่า แต่ว่าเขาเอิ้นอะไรอ่ะ อ่า ความโหดของอ่าเครื่องบินนั่นนะ บ่ได้ บ่ได้ น่ารักคือรูปทรงนะทุกคน เดี๋ยวเบิ่งการบินขึ้นนี่ ไปแล้วทุกคน นอกจากนั้นก็ยังมีแบบเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของอันตำรวจอีกนะ เดี๋ยวข้อทยอยทำก็แล้วกันทุกคน คลิปนี้ก็เอาเฮลิคอปเตอร์ของทหารก่อน ทหารอากาศก่อนนี่ทุกคน บินตรงขึ้นไปแบบนั้นเลย ความโหดของเครื่องยนต์ เครื่องบิน ไปกันแล้วทุกคน ใบพัดก็เหมือนกับว่าซาๆนะ แต่ที่จริงแล้วหมุนเร็ว นี่ อันนี้แหละ อันนี้ก็คล้ายๆกับแบล็คฮอคทุกคน โอ้ย มีเยอะมากนะ รอดูคลิปต่อไปทุกคน อยากให้ว่าพิมพ์ทำคลิปยังเกี่ยวกับทหารไทยก็คอมเมนต์มา อ่า เดี๋ยวนานๆทีก็จะไปแทรกๆทางอัน ชายแดนไทยกับข้างบ้านนะ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปพรุ่งนี้หรือว่ามือต่อไปนี่แหละ เดี๋ยวจะหาคลิปกันทุกคนว่าตอนนี้ชายแดนไทยกับ อ่า ข้างบ้านหรือว่ากัมพูชานั้นเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ และ และมี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกในคลิปเมื่อวานนี้ก็บอกว่าว่าพิมพ์เอาคลิป อ่า ทหาร ทหารไทยกับอันน่ะอะไรนะ พม่าที่ว่า อยู่ชายแดนเนี่ยประมาณนี้แหละ มาให้ดูหน่อย นี่ทุกคนบินโซกันเลย สองสี่หกลำนะทุกคน เจ็ดลำ อ่า บินต่อเที่ยวกันมาแบบโคตรเท่ทุกคน โอ้โห เป็นภาพที่ ว่าพิมพ์มาเป็นภาพที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหรอกนะ <laughs> ภาพนี้ ของเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศไทย มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายลำกันเลย คนมาให้เบิ่งเพียงบางส่วนนะทุกคน อ่ะ จอดประจำการ อยู่ที่สนามบิน ใหญ่มากนะทุกคน ด้านล่างก็มีหลายลำกันเลย อ่า นี่แหละทุกคน ประมาณนี้กับคลิปของมื้อนี้นะ ผู้ใดมีหยังดีๆ คอมเมนต์ อย่าลืมช่วยบอกบ่าวพิมแด่ เพราะว่าบ่าวพิมกะเป็นคนลาว กะอาจจะยังบ่ฮู้หลายเรื่อง หลายพันเรื่อง หลายล้านเรื่องเลยแหละ เกี่ยวกับเมืองไทย กะอยากให้ทุกคนแนะนำ บ่าวพิมพยายามอ่านคอมเมนต์ กดหัวใจให้ทุกคน เพื่อจะได้ไปหาคลิปมานะ ขอบคุณหลายๆทุกคน ขอให้ทุกคนฮักษาสุขภาพกันแด่ เดี๋ยวเจอกันคลิปพรุ่งนี้ทุกคน ช่วยกดติดตามให้แด่เด้อ ผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้กดนะ เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ